โปรเปิดร้านของเครื่อง เก้าสองศูนย์ กันนะ ตอนนี้จะมี สอง สีนะคะ ส่วนตัวโปรเนี่ยจะมีจับคู่ หนึ่ง คือจับคู่เครื่องบด Haku เอส แปดห้า นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ในโปรนี้นะคะ ของแถมเนี่ยมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท อย่างแรกเลย เราจะได้ตัวเครื่องปั่น Haku หนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่ง ตัว กาแฟอาราบิก้า หนึ่ง กิโลนะคะ แล้วก็เป็นผงโกโก้ หนึ่ง กิโล ชา Extra Tea ห้าร้อย กรัม ชาเขียว mix ห้าร้อย กรัม ชาผลไม้นะคะ หนึ่ง กิโล สามารถเลือกได้เลย ต่อมาเรามากันที่อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นถังเคาะกากกาแฟพร้อมแท่นไม้ หนึ่ง อัน ยางเข้ามุมเล็ก หนึ่ง อันนะคะ แก้วตวง แปด ออนซ์ หนึ่ง ใบค่ะ แล้วก็แก้วตวง หนึ่ง ออนซ์ สี่ ใบนะคะ แล้วก็จะมีแปรงปัดเศษผงกาแฟที่ตักน้ำแข็ง ช้อนกั้นฟองนม หนึ่ง คันค่ะ ช้อนคนยาว สอง คันนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักดิจิตอลนะคะ ทรงกลม หนึ่ง เครื่องค่ะ ตัวเกลี่ยผงกาแฟ หนึ่ง คีบนะคะ แล้วก็เป็นแปรงขัดหัวชง หนึ่ง อันค่ะ เครื่องตีฟองนม หนึ่ง เครื่องนะคะ ตามมาด้วยผงล้างหัวชงนะคะ และก็สุดท้ายจะเป็นขวดบีบใหญ่ สาม ขวดนะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องตัวนี้เนี่ยมันจะมีโปรอีกโปรหนึ่งจับคู่กับตัว บี ซี จี นะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ของแถมเหมือนกันเลย ส่วนเพื่อนๆชอบโปรไหนรีบมาจัดกันนะ โปรนี้อยู่ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ